ที่เหลืองก็พอตัดได้หมดแล้วเนี่ย
ม
หัวมันเอาเอาหัวมันออกไปเขาเนี่ยดูสิ
ตัดอย่างนี้พอตัดนู้น
จะมีหัวแล้ว มันก็ไม่ใช่ทางมันนะเนาะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นสับปะรดพันธุ์อะไรครับ
พันสิกตา
ฉีกตา เอามาจากไหนครับ
อันนี้เขาส่งมาทางไปรษณีย์ให้
อืม แล้วเรามาขยายพันธุ์
คือ อ่า
ปีนี้เป็นปีแรกไหมครับที่ผลผลิต
ปีปีแรกปีนี้
อืม
แล้วปีต่อไปก็จะขยายขึ้นเรื่อยเลย
ครับ
เพราะต้นผทุนมันแพง
อืม หลังจากมีออกผลมาแล้วเนี่ยมีคนสนใจสั่งซื้อเยอะไหม
สั่งซื้อเยอะไม่พอส่ง
นะครับ
ไม่พอตามกำหนดที่เขาสั่ง
ครับ ส่วนใหญ่นี่เป็นคนที่ไหนสั่งซื้อ
คนจังหวัดพิโลกเรามั่ง น่านมั่ง
ครับ อืม
แต่ส่งไกลก็คิดอีกราคาหนึ่ง
จะสั่งซื้อผลหรือว่าสั่งซื้อหน่อ
ซื้อสั่งซื้อหน่อซื้อผลด้วย
อ๋อ
ผลก็ไปแล้วนาน
ครับ รสชาติของชนิดนี้เป็นยังไง
นี่ นี่มันไม่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่ยามันธรรมชาติมันนะ
ครับ
มันเขาก็บอกว่าหวานดีอะกินแล้วไม่กัดปาก ไม่ชาลิ้น
ห้าสิบกว่าลูกนะ
ห้าสิบลูกหนึ่งมันกิโล
มันประมาณโลอย่างประมาณเนี้ยนี่ประมาณสอง
หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
ถ้าส่งไปนั่นมัน
เสียลูกนั้นมันไม่ดีกี่ลูกนะ
นี่สับปะรดห้วยมุ่น
อืมจุกมันจะไม่เหมือนกัน
ผิดกันไหม
นี่เวลาปอกนะครับ แล้วปอกปอกไงฮะ กินอย่างนี้เลยเหรอครับ
ลองดู
พันนี้กินตามตายอย่างนี้เหรอครับ
กินตามตา ปอกไม่ดี
ปอกไม่ดี
ปอกไม่อร่อย ต้องกินไปดูดไป
อ๋อ กินไปดูดไปมันได้น้ำอย่างเงี้ยเหรอหรือฉีกตาออกมากินอย่างเงี้ยครับ
ตามันตามันเนื้อมันลึก ถ้าเราไปปอกมันก็จะออกไปลึกใช่ไหม
อืม ครับ
นะคุยให้เขาฟัง
สวยดอก